สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการดีๆมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์โพสต์จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดไลค์คนไทยนะคะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยนะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครง Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้เลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นคนไทยนะคะ หมวดหมู่ของคนไทยมีถึง 1 2 2 หมวดหมู่ด้วยกัน 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็นคนคนไทยตรงนี้ละกัน บริการด้านในค่ะ มีทั้งไลค์คนไทยและอีโมจิคนไทยและอื่นๆที่เป็นคนไทยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลย วันนี้ขอ เลือกเป็นตัวไลค์คนไทยนะคะ 2025 ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกโพสต์กันสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้ละกัน คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่ 76 นะคะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไปสัก 20 นะคะ ในราคา 4 บาทเองค่ะ กดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ ระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยค่ะ แถบนี้หน้านี้ทั้งหมดจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส 5% เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบ ส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลยและสร้างขณะนี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยนะคะ